พามาเฮ็ดน้ำพริกเผาสูตรบ่คือชาวบ้านเขาเด้อจ้า บ่ง่ายแล้วก็บ่ยาก มาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันได้เลยเด้อจ้า ไอ้แนวปรุง เขาก็สิใส่พริกผงพริกป่นสำเร็จของเฮานี่แหละก็มีกะปิ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้าไปก็คือขิงจ้าใส่ขิงน้ำกระเทียมหอม น้ำมะขามเปียกส่วนเอ่อ สิปรุงรสปรุงอิหยังก็ค่อยว่ากัน ว่าสิใส่หยังแน่ เริ่มแรกก็มา ทอดหนังหมูก่อน เอาหนังหมูลง น้ำมันก็มาท่านหอนดี คนมันหลายสิเปิด ลงสีเขาก่อน วือวือหนูหูจักหน่อย ทอดนี่ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ทำมันก็จะเอาทิ้งได้แล้ว ถ้าบ่เอาทิ้งต้องกรอง ประมาณสี่ห้าครั้งจังสิน้ำมันสิใสเหม็งเลย ใสคือคนหัวลานนี่แหละ ตอนนี้เขาสิตักขึ้นได้จ้าเพราะว่าเขาสิทอดสองครั้ง ปล่อยให้มันเย็นแล้วเขาก็สิทอดอีกครั้งหนึ่ง ที่ก็พูดดีแหละเด่น เป็น หนังหมู แคบหมูติดมันจะ เหมาะสำหรับ เอาไว้เฮ็ดน้ำพริกหรือว่าแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กนะไม่ใช่แกงเหล็กไหล นี่ประมาณนี้ โอเคจ้ะคิดว่าได้ที่แล้วเราก็จะตักออก ปล่อยมันเย็นแล้วสิมาทอดอีกครั้งที่สองจ้ะ ประมาณนี้ละจ้ะ เขาก็จะปล่อยมันเย็นก่อนแล้วต้องถึงมาทอดอีกครั้งที่สองมันจะได้กรอบค่ะ โอเคจ้ะเขาสิมาเริ่มทอด แคบหมูครั้งที่สองจ้ะ เริ่มเริ่มมันเบิดนี่ละ เฮ้ย จะบอกได้ว่าผู้หล่นกระทะ เห็นบ่จ้าแตกต่างบ่จ้า ตอนนี้มันฟูแบบบ่เกรงใจกระทะเลยเด้ นี่ วันนี้พอเขาทอดเสร็จสับเรียบร้อยไฟมันเย็นจ้ะ เราจะบด เขาสิปั่น ปั่นบ่ต้องละเอียดปานใด นี่จ้ะ มาตำสมบักฮุงเนาะแบบนี้ รับรองแซ่บเวอร์เลยจ้ะ เป็นแคบหมูของเขาเองนะจ้าเขา ต้มแล้วเขาก็ ตาก เอาพัดลม มันบ่มีแดดถึงไม่แดดใดก็บอกไปตากเอาข้างนอกไม่วัน หลายไม่วันหัวเขียวขีดปุ๊บเป็นนอนปั๊บ ไม่ปลอดภัยจ้ะ โอเคกับสิประมาณนี้แหละจ้ะ แล้วก็จะตักออกแล้ว ต้องรอให้มันเย็นจ้า สงสารคนบ่มีแขวเนาะโอ้ โอเคจ้ะทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้ว โอ้กากหมูแคบหมู เฮากับสีเจียว หมูสามสันใส่ลงไปน้ำเด้อจ้าแล้วก็จะมีถั่วป่น โอเคมาเริ่มเลยจ้ะ ตอนนี้สิมา ขัวเนาะ หมูสามชั้นให้มันเกรียมก่อนด้วยจ้ะ เขาสิใส่ไปน้ำ สูตรเขากินเองดอก ตอนนี้สิขัวหมูสามชั้นให้มันกรอบจ้ะ กินบ่คือไทยบ้านเขาดอก มันพริกเผาเฮาก็ให้มันมีหนวดมีตอน มันมีแต่หัวหอม อันนั้นพริกเผาของตลาด น้ำมันมันออกหลายเลยจ้ะเฮาสิเอาเหลืองประมาณนี้ก็พอเดี๋ยวเฮาสิตักใส่ถ้วยเฮาก็กินมันเริ่มผัด ผัดเอ่อพริกจ้ะ อันนี้เป็นแคบหมูที่เฮาเอาไปปั่นก็เกินเลยจ้ะเขาก็เอาเอามาขัวกับน้ำมันอีกครั้งหนึ่งจ้า โอเคจ้ะ หอมจ้ะ กระเทียม ขิงใส่ไปเลยใส่ไปพร้อมกันเลยจ้ะ แล้วก็สิผัดจนมันหอมนั่นเลยจ้ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลา เป็นไฟประตูไฟนั่นแหละ สูตรนี้ปัจจุบันทันด่วน ที่เติมน้ำมันพืชลงไปอีกด้วยจ้ะ เพราะว่ามันยังดอกหลังจากที่เราจะเก็บน้ำมันเอาไว้ ทำต้มยำจ้ะ เครื่องไอ้ประมาณนี้เราก็จะใส่กะปิลงไปเลยจ้ะ เพราะว่าเราสิโขจะว่ามันแห้งกะปิ แล้วก็มะขามเปียกจ้ะ ใส่ไปบนรส จะเคี่ยวจนมันแห้งเลยจ้ะ น้ำตาล มีเท่าไหร่นำลงไปหลด น้ำปลา บอกนึง <laughs> ซีอิ๊วขาว ก็บอกนึงคือกัน เอาเคี่ยวจนว่า มันแห้ง เราถึงจะมาใส่ แคบหมูแล้วก็มันหมูแล้วก็ใส่พริก อันเสร็จเรียบร้อย ก็ต้องมีอย่างมากไปเออ ผงปรุงรสหน่อยเนาะ ช้อนหนึ่งเลย ใส่เข้าไป โอเคจ้ะตอนนี้ก็สิใส่พริกลงไปแล้วเด้อ หนึ่ง สอง เพราะว่าอยากกินเผ็ดๆจากพริกเผาวันนี้ ไว้คลุกข้าวกิน ห้าช้อน โอ้รับรองปากระเบิดเทละ สิใส่ถั่วลงไปด้วยถั่วลิสงที่บดแล้ว ใส่ลงไปบนเลย อันนี้ไม่มีการตวง ทำตามใจชอบ หมูสามชั้นที่ทอดนะใส่เข้าไป เพราะว่าต้องการน้ำมัน กากหมูใส่ทีหลัง โอเคจ้ะ ท้ายท้ายสุด เป็นกากหมู ที่เขาเอามาทอดมาข่อยครั้งหนึ่ง บอกไปเลยว่า โอ้ โอ้ เอาไว้ใส่ต้มยำเนาะรับรอง สมใจแน่ ก็สิผัดต่ออีกจักหน่อยเด้อจ้ะพริกเผา สูตรเด็ดเผ็ดถึงใจ บ่คือไทยบ้านเขาดอก อยากกินเผ็ดๆไปท่าขนมปังบ่ได้เด้อ ไว้คลุกข้าวกิน ว่าซั่นก็ไปใส่ต้มยำกุ้งก็ได้ สิ่งที่มันเป็นต้มๆก็ใส่เข้าไปได้ ก็สิประมาณนี้แหละ มันหลายเดี๋ยวมันสิไหม้เพราะว่า มันมี รสหวานนิดๆ พี่จะประมาณนี้แหละ จะไปใส่ถ้วยใส่ซ้ำ เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยจ้ะ น้ำพริกเผา สูตรเผ็ดของเฮาไว้คลุกเขาได้จ้ะ จะไปทาขนมปังได้ เพราะว่า เฮาเฮ็ดแบบ ยังเผ็ดเลยจ้ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ให้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้ะ